ร้าน Kuk Kengอะไหล่ซิ่งสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวสองล้อครับวันนี้ก็จะมาเตรียม อุปกรณ์ทบทวนอะไหล่ทุกอย่างนะครับก่อนจะประกอบขึ้นลำรถนะครับ อันนี้เป็น Ksr แปลง KLX นะครับ เราขึ้นโครงเสร็จแล้วอะไหล่เราก็เตรียมแยกไว้ให้หมดแล้วนะครับเพื่อจะจับประกอบนะครับ ชุดน็อตนะครับจะ ชุบซิงค์มาให้หมดนะครับอุปกรณ์ในรถถ้าไม่เน้นทำสีก็จะยิงทรายน้ำเปิดผิวให้นะครับ ส่วนชิ้นไหนที่ลูกค้าต้องการทำสีเราก็จะทำสีให้นะครับ ตามที่ลูกค้าอยากได้เลยนะครับสีอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนทวนอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับว่าพร้อมประกอบแล้วหรือยังนะครับชุดฝานะครับ เสื้อนะครับข้อเหวี่ยงนะครับลูกทรงลูกสูบยังไม่ได้ปาดนะครับ ชุดสายไฟนะครับอันนี้ยังไม่ได้ย่อสายนะครับ จานเบรกขาเบรกนะครับเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ชุดน็อตนะครับ เดิมเลยถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนเราก็จะจับชุบซิงค์ หัวให้ใหม่ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ในรถเครื่องยนต์ก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับชุดฝาคลัตช์นะครับไม่ได้ทำอะไรลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นชุดคลัตช์โปรนะครับ ก็เตรียมขึ้นงานนะครับ อันนี้เราจะมาต่อที่งานเครื่องนะครับเป็นข้อเหวี่ยงนะครับยืดถาวร3มิลชัก5ก้าน Gto นะครับแคมนะครับลูกสูบ LHK นะครับ ฝาสูบนะครับ เสื้อสูบตีปอกใหม่นะครับ แข้งนะครับ ระเบิด แข้งล้วงนอกในให้เรียบร้อยนะครับลูกปืนเปลี่ยนทั้งเครื่องนะครับ เป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ประกอบขึ้นลำ เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่ได้ test run นะครับ test แรกยังไม่ได้สตาร์ทนะครับอันนี้รอฝาคลัตช์มา ก็ฝาคลัตช์มาแล้วครับ ก็ใส่ฝาคลัตช์สตาร์ท run แรกได้เลยนะครับก็ติดเครื่อง ทดสอบว่ามีอะไร ติดขัดตรงไหนไหมนะครับก่อนที่จะส่งไปร้านทำท่ออีกทีนะครับก็เตรียมงานนะครับเช็ค รายละเอียดอีกทีนะครับก่อนส่งไปร้านทำท่อนะครับ ชุดสายไฟเราก็ย่อเฉพาะจุดที่ใช้เรียบร้อยนะครับเตรียมส่งร้านทำท่อครับ ก็มาส่งงานทำท่อเรียบร้อยนะครับเดินคอโดย PMC นะครับแล้วก็เป็นปลาย ครึ่งกลวยครึ่งนะครับกลวยจะอยู่ด้านล่างและปลายก็เป็นทรงกระบอกนะครับ งานท่อ PMC อ้วนประชาชื่นครับ ก็ test run หลังจากใส่ท่อนะครับ ก็งานคอท่อนะครับช่างอ้วนประชาชื่นนะครับ PMC ประเทศไทยนะครับเดินคอองศาหลบคาบูให้เรียบร้อยนะครับ ตรงช่วงปลายของคอท่อก็จะหักหลบโค้งเข้าไปสวมกับ ปลายท่อนะครับปลายท่อนะครับก็จะเป็นปลายกลวยอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านออกทางท้ายเนี่ยก็จะเป็นทรงกระบอกนะครับใส่จุก ไดสีไทเทเนียมนะครับจุกบานนะครับ งานก็ค่อนข้างสวยครับลูกค้าต้องการปลายสีดำนะครับก็จัดมาให้แบบเนียนตานะครับ ต้องการเสียงแบบไหนเนี่ยสามารถสั่งได้นะครับเสียงนุ่ม เสียงดังเสียงแผด นะครับลูกค้า complain เข้ามาได้เลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับงานเดินคอนะครับ ใส่รถลูกอะไรนะครับแจ้งได้นะครับรถลูกเล็กลูกใหญ่สเปคคอท่อถ้ามีอยู่แล้วอยากต้องการเดินกี่นิ้วนะครับมากี่นิ้วก็แจ้งได้ครับทางร้านเรายินดีให้บริการตามสั่งครับ นะฮะช่วงหลบนะครับก็จะหลบหลังชุดสีเข้าไปนะครับ จะไม่มีโดนชุดสีเลยนะครับเนียนๆนะครับ รอยชงรอยเชื่อมนะครับ PMC ประเทศไทยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับร้าน Kuk Kengอะไหล่ซิ่งครับสวัสดีพี่น้องชาวสองล้อครับวันนี้จะมาถ่ายรีวิวส่งงาน KSR นะครับจัดสภาพใส่ชุดสี Klx110 นะครับ ก็ทำการแปลงโครงนะครับวางถังวางชุดสีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับงานเครื่องนะครับ เป็นยิงทรายน้ำทั้งตัวนะครับทั้งเครื่อง เปลี่ยนทำข้อเหวี่ยงใหม่นะครับเป็นชักหน้าก้าน Gto นะครับลูก61มิลสลัก15นะครับเพื่อใส่กับลูกปืนไฟก้าน Gto ได้เลย มีปลอกเสื้อใหม่นะครับ ฝาสูบนะครับทำ30 26นะครับ ใส่แคม1ตัวนะครับ สปริงวาล์วนะครับ คาบูเอ็นโกนะครับ ฝาคลัตช์มือนะครับเป็นฝาคลัตช์โปรนะครับ Z125 ฝาคลัตช์โปร Z125 นะครับ พอเดอร์โพสทำสีใหม่นะครับ เจาะ ใส่คันสตาร์ทนะครับ งานโครงก็จะแปลงนะครับทำท้าย ใหม่นะครับส่วนปั๊มเบรกก็จะยิงทรายน้ำเก็บงานให้นะครับเป็นชุดวงล้อ12ยางถนนนะครับ โช้คหน้านะครับเซ็ตน้ำมันเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ ใส่กาดโช้คยาวนะครับ ข้างบนก็ได้เก็บงานยิงทรายทำสีก้านให้ลูกค้าใหม่นะครับ ส่วนงานท่อนะครับ ทางร้านเรา ใช้งานท่อของ PMC นะครับ เดินคอท่อสวยๆนะครับปลาย เป็นปลายกระบอก นะครับ ครึ่งกลวยครึ่งนะครับ ก็จะเป็นของค่าย PMC นะครับ เสียงเล้าๆนะครับ เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ นะครับ ก็งานสวิงอาร์มนะครับ ก็จะเป็นงานทำสี powder coat ใหม่นะครับ เก็บงานนะครับ โช้คนะครับทำสีให้ใหม่นะครับ เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ จะจัดสภาพอย่างเดียวหรือจะเก็บสภาพเครื่องด้วยทำเครื่องใหม่นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ร้าน Kuk Kengอะไหล่ซิ่งครับ ฝากงานไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ